เกิดตรงกับวันอาสาฬหาบูชาซึ่งเป็นวันพระใหญ่นะคะก็คุณอามากับบุญนะคะคุณอาอยู่กับบุญนะคะนาก็อขออารัธนาสิ่สิศิธิ์นะคะในสากลโลกนะคะได้ประทานพรให้คุณอานะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจนะคะช่วยการพยุงและนำพาพักชาติพัฒนาจนถึงจุดสูงสุดที่เรามุ่งหวังไว้มีคุณอาอยู่กับพักเรานาเชื่อว่าวันหนึ่งใน ไปนี้เราจะต้องถึงจุดนั้นค่ะขอบพระคุณคุณอาที่เป็นสาหลักให้เราสองที่ทำแล้วเดินทางตลอดมา Happy birthday to you. Happy birthday. うん。<music> <music>

ก็คุณอามากับบุญนะคะคุณอาอยู่กับบุญนะคะนาก็อาขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในสากลโลกนะคะได้ประทานพรให้คุณอานะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจนะคะ ช่วยการพยุงและ,ะนำพาพรรคชาติพัฒนาจนถึงจุดสูงสุดที่เรามุ่งหวังไว้มีคุณอาอยู่กับพรรเรานาเชื่อว่าวันหนึ่งในไม่ไกลนี้เราจะต้องถึงจุดนั้นค่ะขอบพุคุนคุณอาที่เป็นสาหลักให้เราสองที่ทงและเ<อ>ดินทางตลอด